หอยพาเลาะ แกงกะทิไก่บ้าน เอาแกงกระตือเฮ้แกงกระตือเด้อไก่บ้านเด้อไม่ใช่ไก่คอนโด เป็นเหมือนลูกกระสุน M16 แมนแค่นี้แหละค่อยจำมาแค่นี้เนาะจะเหมือนหล่นปูที่ อุดรอาระเบียเราไหมเนาะกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่เขาว่าแบบนี้ก็ถึกด่าไพร่เจ๊เลยเพราะว่าเขาไม่กินของหวานบัวลอยไข่เค็มใช่เค็มเหมือนไข่ซุ้มเจ้าล่ะเจ้าค่อยได้แล้วเด้อเอามาดำไหม ดำไหม ฟริงสวัสดีซุ้มเจ้าตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ร้านเพนซิลิกับรายการข้อยพาเลาะใช่เขาจะเป็นอาหารใต้เด้อเดี๋ยวค่อยจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ซุ้มเจ้าได้ดูว่ามันเป็นแบบไหน มาซุ้มเจ้าค่อยจะพาเจ้าไปดูอาหารเนาะมันแบบเป็นอาหารอะไรหน้าค่อยอ้วนจังค่อยอ้วนละเด้อหมอวันนี้จะกินกันให้หนำเลยเพราะว่า เขาบอกว่าอาหารใต้ที่นี่อร่อยมากเนาะ หน้าแก้มจะแตกแล้วเพื่อนเป็นเด็กอ้วนไปได้ เฮ้ยเดี๋ยวเราเดินเข้าไปหาอะไรกินกันเนาะสวัสดีซุ้มเจ้าข้อยเองเนาะตอนนี้ข้อยกำลังรออาหาร ค่อยมีดอกไม้ไง สำหรับคนสวยไม่รู้ใครยื่นมาไม่ใช่ดึงเอาเองเมื่อกี้มันวางอยู่เฉยๆใช่ก็จะทำท่าเป็นบาร์เทนเดอร์เนาะ บาร์เทนเดอร์คือเขาแสดงว่าเขาเป็นคนอีสานเลยก็มันเดอ บาร์เทนเดอร์ เจ้าก็ไม่ให้แต่อ้วนตายแม่มันเถอะวะหรือว่าต้องแบบแสงแดดหรือแบบไหน วันนี้ค่อยแต่งหน้าแปลกเพราะว่าค่อยไม่เขียนตาเว้ยค่อยเขียนแบบเบาๆแล้วหน้าค่อยแปลกๆเขาจะมีแบบว่าตรงบาร์ทำท่าให้เราทำท่าเป็นบาร์เทนเดอร์ได้เลยเจ้าตรงนั้นก็จะมีเป็นบาร์เลยเหมือนแบบนั่ง drink นั่งอะไรอย่างนี้ได้นะ ถ้าแบบสมัยก่อนเนาะก่อนโควิดนี่ก็จะมีแบบชาวต่างชาติหลายเขาบอกว่าตอนก่อนหน้านี้น่ะชาวต่างชาติหลายแต่ว่าช่วงนี้น่ะเขาบอกว่ามีโควิดแล้วทีนี้ชาวต่างชาติไม่ค่อยมามันก็เลยแบบค่อนข้างเงียบนิดนึงซุมเจ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้น่ะซุมเจ้ามาทานกันได้เด้อบรรยากาศดีมากแอร์เย็นเจี๊ยบ ก็คือแบบเพิ่นเปิดเพลงฝรั่งคอคอเขาเคล้าแฟนต้องมากับฟอกกับแฟนนี้แหมก็จะดีมากเลยแต่ค่อยมากับซุมแม่ป้าพ่อเฒ่าโอ้ยเนาะ หาแฟนที่นี่ได้ไหมอยากได้คนใต้มามาอ๋อนี่ไงบาร์เทนเดอร์เขาอยู่นี่นี่ไงบาร์เทนเดอร์เขา นี่บาร์เทนเดอร์เขาอยู่นี่ เห็นปะ แต่ว่าเดินออกไปดีกว่าไหม เกรงใจเขา สวัสดีซุมเจ้าอาหารมาแล้วเด้อเราก็จะมาทานอาหารพื้นเมืองของภาคใต้เขาเนาะมันเป็นแบบไหนแล้วค่อยจะเริ่มที่อันนี้เนาะนี่ เขาเรียกว่าปลาหมึกเอ็มต้มบ่หรือแบบไหน
ต้มดำต้มดำ
ปลาหมึกเอ็มต้มดำ ปลาหมึกเอ็มต้มดำนี่ทำไมถึงเป็นปลาหมึกเอ็มเพราะว่ามันเหมือนลูกกระสุนจะดูเป็นเหมือนลูกกระสุน M16 แมนแค่นี้แหละค่อยจำมาแค่นี้เนาะเราจะชิมนั่นเป็นแบบไหน เราก็ชิมน้ำก่อนนี่ อ๋อมันเหมือนอันนี้เธอไอแกงอ่อมไหมแกงอ่อมของอีสานนะรสชาติเหมือนกันเลยแต่ว่านี่เขาปลาหมึกของเรามันจะเป็นอหย่างว่าเป็นหอย
แล้วมันจะพอบอยนี่เธอ
เออว่ะหอมไม่คาวแล้วก็ผ่านไปมันจะเป็นมันไม่ได้รสจัดเลยเจ้าเหมือนแกงอ่อมแหละคือกันเลย เออแซ่บแซ่บแม่นถ้ามีโอกาสเด้อพ่อใหญ่ไปอ้อจะไปอีสานเด้อไปชิมแกงอ่อมคือกันต่อไปเนาะเป็นแกงส้มยอดมะพร้าว แมนเขาจะมียอดมะพร้าวนำนี่เจ้านี่ยอดมะพร้าวเด้อ อันนี้เผ็ด อันนี้เผ็ดมากเธอ อันนี้เผ็ดนี่เผ็ด นี่เป็นรสชาติที่ไม่เคยลิ้มลอง เฮ้ยมันแปลกๆว่ะเขาไม่เคยกินเลยอาหารใต้แบบนี้เพราะว่าอาหารอีสานนะมันจะเผ็ดแบบเผ็ดไม่ร้อนอาหารอีสานแต่นี่มันเผ็ดร้อน แบบต่อไปเนาะก็จะเป็นเอียงเกาะนี่ปูหลน หลนปู หลนปูใบชะพู หอม มันจะเหมือนหลนปูที่ อุดรอาระเบียเราไหมเนาะชิมเบิง ชิมก่อน แบบมันเป็นแบบอันนี้ไหมคล้ายๆอะไรปะมันเหมือนล้นนั่นแหละเหมือนล้นแต่ว่ามันจะรสชาติมันจะเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนกว่าจะออกแนวแบบหอมใบอันนี้เนี่ยใบอย่างไอแมนเป็นใบชะพูต่อไปนี้ใบเหนียงใบเหลียง ใบเหนียงเหนียงไม่ใช่เหนียงนี่เนาะใบเหลียงผัดไข่เขาไม่ใส่น้ำมันแล้วเขาก็ใช้นี่ก็จะเล่าให้ฟังเพื่อนบอกว่าใบนี่นะเพื่อนเด็ดใบที่3 4 5เว้ยเพื่อนไม่เด็ดยอดเว้ยเพื่อนเริ่มจาก2ถึงใบที่4เพื่อนนับเลยเด้ใบที่1ถึงใบที่5นี่เพื่อนไม่เอาเพื่อนบอกว่ามันจะขม แมนอันนี้น่ะจะไม่ขมมันแบบไหนว่าไม่เคยกิน
หมดแล้วเดี๋ยวเอาไปวางแทน
มันแซ่บหอม ก็จะมีไข่มีกุ้ง อันนี้แซ่บก็มี หมูผัดเคยเจ้าเคยไหมหรือไงร้านทำเองเด้อเพิ่นตำเองเพิ่นตำกับมือเพิ่นบอกว่าอยากให้นำเสนอครับว่าผมน่ะลงมือนี่นั่งตำเองเลยนะครับเป็นวันเลยถ้าสมมติอยากจะกินเนี่ยโทรมาสั่งก่อนไม่ใช่เนาะค่อยมั่วค่อยมั่วว่าที่อื่นเขาจะแบบว่าไม่ได้ตำเองใช่ใช้คนอื่นตำไม่ใช่เนาะ จะไม่เค็มมาก อยากกันเนาะ นี่อร่อย ก็ชอบกินกะปิไงนี่แซ่บนี่แซ่บเจ้าใช่ มีมะนาวนำต่อไปเนาะกุ้งพริกเกลือกุ้งแล้วก็อย่างนี้เนาะเอาเกลือมาพริกพริกอย่างนี้บะแมนมันคือกุ้ง กุ้งพริก แล้วก็เกลือใช่เป็นกุ้งจากทะเลกว่าเพื่อนจะได้กุ้งตัวนี้มานี่เป็นกุ้งตัวผู้เนาะ เป็นลูกคนที่สามแมนเป็นกุ้งตัวผู้ลูกคนที่สามเด้อแมนเพื่อนไม่เอาลูกคนแรกเด้อตัวผู้เป็นแบบไหนอะ
ลองแล้ว อันนี้
กุ้งผัดเกลือพริกเกลือก็จะออกเค็มๆนิดนึงเนาะต่อไปแกงกะทิไก่บ้านเอาแกงกะตือเฮ้แกงกะตือเด้อไก่บ้านเด้อไม่ใช่ไก่คอนโด เขาจะบอกว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคร้านเขาเลยคือเขาจะแบบว่าอุดหนุนชาวบ้านเขาจะซื้อเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยมาจากซุ้มชาวบ้านมาเป็นปีแล้วเนี่ยเขาอุดหนุนเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงโควิดเนาะเขาก็จะแบบว่าใช้วัตถุดิบจากชาวบ้านทั้งนั้นเลยเนี่ยจากชาวประมงแมนชาวสวนชาวเสวนเนี่ยเพื่อนก็ชาวสวนคือแบบนี้แมนสวนไปสวนมาไม่ใช่เดินสวนเนาะไก่เนี่ยเพื่อนก็ซื้อมาจากชาวบ้านเด้ชาวบ้านเลี้ยงไก่โต้งอยู่นี่เขาไปขอซื้อเลยเด้ เฮ้ยรสชาติเหมือนไก่หัวกระเทยหัวกระตือกระเทยบ้านเจ้าบอกหัวกระตือทำให้เจริญอาหารน้ำพริกกะปิเพิ่นเสิร์ฟมาเป็นแบบนี้นะเป็นแบบน่ารัก <laughs> แซ่บอยู่แต่ว่ามันเปรี้ยวนิดนึงถ้าคนชอบกินเปรี้ยวแซ่บอ๋อถ้ากินกับแตงมันจะพอดีเจ้า เจ้าก็อย่าหากินเปล่าๆปลานี่คือปลาอะไรปลากระพงอย่าเด้ออย่าบ้าเด้อไม่ใช่มานี่เขาด่าเด้อปลากระพงยอดมะพร้าวอ่อน น้ำเปล่านี่มันไม่ใช่น้ำธรรมดาเด้นี่เขาบินตรงไปถึงซาอุดีอาระเบียแมนเขาเอาน้ำน่ะมากรองที่ประเทศฟิลิปปินส์กว่าจะได้น้ำแก้วนี้มาเขาบอกให้ชิมเป็น signature ของทางร้าน นะชิมดูดูเป็นไง รสชาติที่แปลกใหม่เนาะพอตัวเด้อก็เหมือนน้ำเปล่าทั่วไปนี่แหละ นั่นแหละบรรยากาศดีค่อยว่าแบบค่อยคิดแล้วล่ะค่อยว่าจะเอาหมอนเอาอะไรมานอนให้มันแล้วๆไปซะที่นี่บรรยากาศดีหลายเจ้าแอร์เย็นเจี๊ยบแล้วเขาบอกว่าเขามีไอติม แมนกับพวกบัวลอยบัวลอยไข่หวานบัวลอยไข่เค็มบัวลอยทุเรียน ข้อยไม่เคยกินอาหารใต้มีบัวลอยทุเรียนเพื่อน มันแบบไหนวะเดี๋ยวข้อยขอกินนี้ให้รีบกินฟ้าวกินนี้ก่อนเขาจะไปกินบัวลอยทุเรียนไม่อยากกิน ก็ถ้าผู้ใดแบบว่าอยากที่จะแบบว่ามาชิมเนี่ยเขามีเพจนำแด้ มีเพจนำนี่เนาะนี่อยู่ตรงนี้ โอเคซุ้มเจ้าเดี๋ยวค่อยไปขออนุญาตไปรับประทานก่อนเนาะค่อยจะมารีวิวให้ซุ้มเจ้าได้รับชิมว่ามันเป็นแบบไหน เนาะ ของคาวผ่านไปแล้วเนาะต่อไปก็เป็นของหวานเพราะว่าเขาบอกว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่เขาว่าแบบนี้ก็ถึกด่าไพร่ใจเลยเพราะว่าเขาไม่กินของหวานแต่ตอนนี้เขามีของหวานมาเสิร์ฟเนาะเป็นอันนี้เธอเป็นบัวลอย ทุเรียนบัวลอยทุเรียนแสดงว่าบัวลอยอันนี้มีการศึกษาด้วยนี่เพราะว่าเป็นบัวลอยทุได้เรียนเนาะทุเรียนไงมีการศึกษาก็จะว่าแบบนี้คำใหญ่ๆแบบแซ่บ
มันยั่วยั่ว
ไอ้มันทุเรียนตัวนี้เนาะรสชาติเหมือนทุเรียนเฮ้ยไม่ใช่มันเป็นบัวลอยบัวลอยแสดงว่ามันไม่จมเลยนี่ค่อยว่าแล้วเชียวมันอยู่บนเหนือนี่เลยเหนือน้ำมันเป็นแบบนี้เจ้า เป็นข้าวปั่นมาเขาไม่ใช่เขาทำเนื้อบัวลอยเนี่ยจากทุเรียน
แป้งอะไร
เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่ามันเหมือนมันเป็นไส้นะ ต่อไปเป็นอันนี้เจ้าบัวลอยไข่เค็มใช่เค็มเหมือนไข่ซุ้มเจ้าล่ะ ไอ้เจ้ามันแบบกว่าทุเรียน อ๋อนี่คือไอติมข้าวหมากเด้อข้าวนี่คือไม่ออกข้าวเนาะไม่ใช่ข้าวเฮ้
รสชาติเป็นไง
อันนี้แซ่บอ่ะ นี่เขาว่าแซ่บนี่ อร่อยเป็นไอศครีมเขาบอกเป็นไอศครีม rum raisin rum raisin เด้อไม่ใช่ลำพระสิ้นเหมือนไทยบ้านมันซุมเจ้าเด้อแต่ที่ชอบที่สุดบอกชอบที่สุดทุเรียนเพราะว่าอันนี้เนี่ยกินก็ตอนช่องตอนก็เลี่ยนละแต่แซ่บอันนี้แซ่บกว่ามันนัวมาก็ต้องสั่งเจ้าอันนี้นะอย่างวะทุเรียนบัวลอยทุเรียน โอ้ยผิดหวังในตัวมึงแท้วะรายการอะไรวะเขาจะจัดเป็นวันๆไปแล้ววันนี้จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวเขาจะเขียนป้ายนั่นแหละเขาเขียนไว้ทุกวันสำหรับวันนี้เนาะอาหารที่ข้อยชอบบอกคือกะปิก็ชอบกินกะปิมันไม่เหมือนกะปิหมูผัดนะหมูอะไรนะหมูผัดเคยค่อยว่าแซ่บสุดก็วันนี้นะก็ให้คะแนนบอกจะถามว่าให้คะแนนเท่าไหร่ค่อยให้คะแนน 9.9 เพราะว่าค่อยไม่ชอบอันนี้แกงเลียงอันนั้นอ่ะมันเผ็ดปูดมันเผ็ดร้อนนะมันไม่เหมือนเผ็ดเหมือนอุดรอาระเบียค่อยนะแกงเลียงมะพร้าวอ่อนมันก็คือจะทรงเป็นระเบียบอยู่เนาะว่าบอกแกงเลียง แกงเหลืองเหลืองหรือแกงเลียงคล้ายๆแกงส้มแต่ว่ามันจะแบบว่าเผ็ดโดดเลยเจ้าเราค่อย ไม่ค่อยชอบเพราะค่อยเป็นโรคกระเพาะนี่คือความคิดส่วนตัว แม่นวันนี้ก็ขอขอบพระคุณเด้อร้านเพนซิริอาหารรสแซ่บเป็นอาหารพื้นเมืองเนาะยังไงถ้าซุมเจ้ามาที่สมุยซุมเจ้าก็อย่าลืมแวะมาร้านพ่อใหญ่เพนซิริเนาะเชฟอ้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเด้ออร่อยอีหลีถ้ามีโอกาสไปอุดรอาระเบียเดี๋ยวค่อยจะพาเที่ยว ค่อยลืมบอกเนาะเขาก็จะมี contact นำร้านนี้นะถ้าใครมาไม่ถูกนะจะ search เลยใน Google เพจร้านอีหยังว่าเพนซิริตำรับพื้นเมืองบ้านสมุยเฮ้ยไม่ใช่ ตำรับพื้นเดี๋ยวด้วยเอาไหมร้านเพนซิลิตำรับพื้นบ้านสมุยเนี่ยเขามีไลน์แอดสั่งจองโต๊ะล่วงหน้าได้นำเจ้าโทรไปก่อนนะเพราะว่าคนหลายหลายเขาแย่งกันนั่งนั่นน่ะแต่ถ้าสมมติว่าโอ้ยอยากอยู่บ้านเย็นๆเว้ยเจ้าโทรสั่งกลับบ้านได้เพื่อนเพื่อนมีเบอร์โทรเขาบริการ Delivery ถึงบ้านก็มีนี่เป็น signature ของเพื่อนเลยเนาะโอเคเนาะขอบคุณร้านเพนซิลีอีกครั้งเด้อถามว่าค่อยมองใครบอกค่อยมองออกไปข้างนอกเฉยๆเพราะไม่อยากมองกล้องนี่แหละ ขอบคุณนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องแป้งสามป๋องซาวสกาวพาวพลังเนาะ อภินันทนาการอาหารเย็นจากพ่อใหญ่เมื่อวานก็ใส่เสื้อตัวนี้วันนี้ก็ใส่เสื้อตัวนี้เนาะพี่มะม่วงของเรานะคะเจ้าของโรงแรมเพื่อนให้เซตอาหารดินเนอร์สุดพิเศษแบบเป็นตาแซบเนาะแล้วค่อยขอตัวไปดื่มด่ำกับความแซบนี้ก่อนเนาะสุ่มเจ้าแล้วค่อยถ่ายดูว่ามีอะไรบ้างหิวเป็นบอใครที่ดูค่อยตอนดึกๆนี้สมหน้าเด้อ แล้วก็คืนนี้ค่อยจะไปตกหมึกใช่ก็นั่นล่ะตกหมึกเฉยๆไม่มีมุกอะไรเจ้ารอมุกค่อยใช่ไหมขออนุญาตทานข้าวก่อนเลย
จับหมึกถ้าเราเห็นหมึกก่อนก็อาจจะครึ่งชั่วโมงแล้วก็จับถ้าไม่เห็นหมึกแล้วก็อย่างน้อย
สวัสดีซุมเจ้า เรามาถึงที่ตกหมึกแล้วเนาะ
ไปหมดแล้วก็
ใช่ตกหมึกเด้อไม่ใช่ตกเบ็ดเหมือนที่ซุมเจ้าคิดแล้วตกหมึกเขาก็จะมีไฟสีเขียวๆนี่ไฟสีเขียวๆ นะแล้วก็มีเรียกว่าวิทยากรบ่ มาหาพูดให้ฟังเนี่ยเจ้าดูวิทยากรค่อย วิทยากรไปละหนีจากไปละเป็นอภินันทนาการจากพ่อใหญ่เจ้าของรีสอร์ทมาด้วยกันแม่นสู
กินซาซิมิ
ใช่ค่อยอยากกินสึนามิบ่แม่นซาซิมิเด้อ นี่ซุมเจ้าค่อยได้แล้วเด้อเอามา เอาพ่นหมึกน้ำ แม่นเห็นสีดำไหม ดำไหม ไอ้คนไม่เล่นเหรอเอาลุงได้แล้ว <laughs> ดูเลิกลากนั่นขอบคุณค่ะ ได้แล้วนั่น จ้ะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะกับทริปนี้เที่ยวสมุย3วัน2คืนซุมเจ้าค่อยคุ้มมากเลยมันเหนื่อยเว้ยแต่ว่ามันคุ้มมากรู้ไหมค่อยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นี่แบบเต็มๆเลยเด้ค่อยแทบไม่ได้นอนเลยแต่ว่าโอ้ยคุ้มขอบคุณ สิริธาราไทยวิลล่าเด้อถ้าซุมเจ้าอยากได้ที่พักสไตล์ไทยๆค่อยแนะนำเลยที่นี่เลยบรรยากาศดีมากบรรยากาศแบบออกแนวส่วนตัวนิดนึงเนาะเขาก็จะมีกิจกรรมบอกซุมเจ้านำเด้อว่าแนะนำเจ้าว่ามีอะไรอย่างเช่นวันนี้เนาะค่อยก็จะได้ไปตกหมึกใช่แล้วก็เมื่อวานนี้ค่อยไปล่องดูปะการังเมื่อเช้าไปดูปะการังแล้วก็ไปตกปลาล่องเรือใช่เพื่อนแนะนำให้เจ้าได้เนาะขอแนะนำเลยเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดแล้วที่พักหรือว่าอาหารหรืออะไรทั้งหลายๆอย่างมันลดราคาเพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีชาวต่างชาตินั่นนะค่อยแนะนำเลยค่อยไม่เคยมาเที่ยวใต้นี่ครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ ประทับใจหลายซุมเจ้ายังไงก็ แวะมาเที่ยวกันเยอะๆเด้อ แล้วก็ถ้าชอบแบบว่าให้ค่อยไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าชอบให้ค่อยไปกินที่ไหนแนะนำค่อยได้เลยเที่ยวที่ไหนสนุกกินอาหารร้านไหนอร่อยบอกได้ใต้คอมเมนต์วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้รักนะครับทุกคนจุ๊บไอ้ค่อยลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ให้ค่อยนำเด้อเอ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งนำเนาะจะได้แจ้งเตือนซุมเจ้าค่อยไปแล้ว บ๊ายบาย